ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแล้วนะน้องเฮาอันแปวเฮาแบบ เฮ็ดแบบฉุกเฉินไวๆนะเอาเฮาไปพาไปตลาด แล้วก็ แม่เฮาเซ็ตข้าวปุ้นนะมื้อนี้นะ มาแต่เต้นแล้วก็แม่เฮาเซ็ตข้าวปุ้นให้กิน เฮามาแต่ตลาดนะไปตลาดกับน้อง น้องไปเอาฮอดโรงงานเลยจ้าขี่รถไปเอาเฮาพาไปตลาด แต่ตอนนี้เฮามาแต่ตลาดแล้ว โลสบายดีสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสบายดีลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮา สิมาเฮ็ดอัน ข้าวปุ้น อันเฮาไปซ้อมเต้น ไปซ้อมเต้นแล้วฮันนี่อ่ะขี่รถเฮาไปเอาเนาะน้องของเฮาน่ะขี่รถเฮาไปเอาว่าไปไปตลาดว่าซั่นเฮาก็ถามว่าไปหยังวะ น้องว่าไปอันซื้อแนวเฮ็ดข้าวปุ้นแม่ว่าแม่สิเฮ็ดข้าวปุ้นให้กินเพราะว่าแม่หาก็ลงมาแต่บ้านนะลงมาแต่ลาว ลงมาเมื่อวานนี้ <coughs> อ๋อบ่แม่นเนาะฮอดมื้อวานนี้ เราก็เลยอั่นซื้อผักอันเสริมเนาะ ที่ไทยเขาสิเอิ้นอันสะระแหน่เนาะ สิมาเฮ็ดอันเยื่อข้าวปุ้นนะกินกับข้าวปุ้นนะมันสิแซ่บอยู่ลาว แม่เห็นผักอันเสริมที่เพิ่นซื้อมา เพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดอันข้าวปุ้นให้กิน ก็เลยให้ฮันนี่น่ะไปไปเอาเฮาเนาะเฮาก็ซ้อมเต้นอยู่ในโรงงานพู้นแหละ แล้วก็ไปเอาแล้วก็พากันไปตลาดมามาแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของเฮ็ดข้าวปุ้นนะตอนนี้ เฮากำลังอั่นกะเกมเนาะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมเบิ่งกันเลยว่า อันแม่ของเฮานะ อันเฮ็ดข้าวปุ้นนะใส่หยังแหน่ เฮ็ดแบบใดเนาะสิคือกันบ่กับอยู่ไทยหั้นนะ อยู่ไทยเขาจะมีอัน
ต้า ต้าเล็กคุณมาหุ้งเฮ้ยนะต้า
อยู่ไทยเขามีอันเป็น
ไม่ลองตู้เย็น
น้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่า แล้วก็
น้ำยาเงี้ยว
มีหลายเนาะ น้ำยาเพิ่นนะ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเหรอ เขาเอิ้นนะ สาวผู้ไทยเคยกินเนาะ เคยกินอยู่สองสามอย่าง เป็นเกี่ยวกับอันข้าวปุ้นนี่แหละเนาะอยู่ไทยเขาเอิ้นว่า ขนมจีนเนาะ อ่า
พ่อเอาเล็กซ้อนให้แม่มันนะพ่อ
ก็ขอโทษขออภัยในอันเครื่องทางหลังแหน่เด้ออันทุกคนเพราะว่าอันมันอันนี้เป็นเป็นบ่อนตากเครื่องแล้วก็เป็นบ่อนนั่งเล่นสถานที่มันก็แคบหั้นนะ เฮาก็เลยอันถ่ายทำ
พ่อเล็กคูดนี่แม่มันนะแม่เล็กคูดนะแม่
เฮาก็เลยถ่ายกันอยู่หม้องนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาอันไปเบิ่งแม่เฮาเฮ็ดข้าวปุ้นกันเลยเนาะ
เล็กคูด
ว่าต้องกะเกมเด้อแน่ แล้วก็สาวผู้ไทยมาแต่ตลาดนะมีหยังแหน่ หลายอย่างไปซื้อมามื้อนี้ก็หมดงบอยู่ประมาณ ห้าร้อยบาทนะแม่เฮาโอนเงินให้เฮาไป สองพัน เฮาก็กดมาเบิดเหลือเงินพันห้าเนาะแม่ว่าป๊าดแม่ว่าใช้เงินเก่งแต่ไปซื้ออิหยังมาเบิดหลายกะดอเอ้าก็แนวเฮ็ดข้าวปุ้นนั่นแหละเนาะทุกคนมันก็แพงแหละมีปลา มีกระเทียม มีผักโบ มีผัก แล้วก็มีข้าวปุ้น หลายอย่างมีกะทินำเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอันคุณแม่เฮ็ดกันเลยเนาะ แล้วเราก็สิไปซอยเพิ่น เฮากับน้องแหละสิไปซอยเพิ่นไป ของเราไปซื้อมาจากตลาดมาเซ็ตข้าวปุ้นนะ มีปลา มีไก่มีก้อนเลิศ
ไปล้างถ้วยหัน
แล้วก็มี <laughs> มีข้าวปุ้นนี่พ่อก็ใช้ไปล้างถ้วยแล้วนะ เดี๋ยวก่อนพ่อขอกินซูชิก่อน ก่อนสิซอยเวะแม่ขอกินก่อนนะเฮากะ หักกะหายอันเป็นหวัดก็ยังไม่หายไปเลยนะทุกคน นี่ <coughs> นี่ยังแหมคออยู่
สองสาม
แม่กินบ่แม่
สามสี่เดือนมามากินน้ำแน่
อืม เฮ้ยแม่กินนะ
น้อยมันไม่ได้เห็น
ฮะ
เอาน้อยนึงก็ได้เห็น
ซูชิ
เอาหลัง
ถ้ากินสองคำแม่
เบิ่งดูมอหาปลาแดะลงทำไมนะฮะพวดไป เอาปลาแดะลงแล้วจังเอาปลาลงเอาลงมาแล้วกัน
ให้หมอพดละ
ปิดแน่ประตู
ยัง เจ้าไปแลกโกดบ่
ปลาแดะบวกผงปลาแดะอันนี้
ไปแลกก่อนนะ
อืม
กินแป๊บนึง เฮ้ยแม่กินก่อนเนาะ เราจะไปเตรียม ซอยผักเฮ็ดเนื้อข้าวปุ้นแล้วก็สิต้มปลาไว้ให้แม่
ฮะ
เขาเฮ็ดขนมจีน น้ำยากะทินะทุกคน ที่ไทยเขาจะเอิ้นน้ำยากะทิเนาะ แต่อยู่ลาวมีแค่น้ำเดียวคือน้ำข้าวปุ้นแบบบ้านเฮาธรรมดา เอาไปให้แม่กิน ตัวเองกินแค่ สองคำ พ่อกินบ่
อืม
อ่ะ ยายบี ฉายาใหม่
กิน
ใช่ป่ะแม่ เออตัวนี้เรายังไม่เคยกินกินละ ชิมได้ป่ะ เฮ้ได้เลย เห็นบ่อีแม่แกะมาแกะอันโหหอมกับผักเทมนะเช็ดข้าวปุ้น เราสิไปอันล้างผักต้มน้ำไว้ทานอ่ะ
กินทูน่า
ไปกินเลย เฮากินเลย เออเออแป๊บนึง นี่หมอข้าวปุ้นเฮาพดปุยปุยอยู่นะมื้อนี้แม่จะดีแม่ข้าวปุ้นเฮากินนะทุกคน
มาแต่ลาว
อันเพิ่นมาแต่บ้านมื้อวานนี่มามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นให้ลูกกินเนาะหลังจากอันนี้เมื่อป้ารู้จักมื้อนะฮันแม่ของเฮาอันนี้เมื่อป้ารู้จักมื้อนะ
ห้ามื้อ
ห้ามื้อเนาะเพิ่นหนีกลับลาว กลับไป กลับไปเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนน้องของเฮาก็คือจมจมอยากกินข้าวปุ้นว่าซั่นสบายดีก้องไหม
บายดี
ซื้อแนวได้
คือฮันนี่เด้อ
อันนี้เนาะอันนี้คือน้องสาวล่าสุดของเฮานะทุกคนเอ้ยกับน้อง
น้องงามกว่า
ว้าวเอ้ยยอมรับ เดี๋ยวเสิร์ฟไปแดกก่อน แม่บ่เสิร์ฟไปแดก ไปแดกตอนนะเสิร์ฟไปแดกเป็นตอนก็ได้เอานี่มาตองเดี๋ยวเฮาให้น้องเขาปรุงให้เบิ่งนะทุกคน มาเบิ่งกันนี่คือปลาแดะอันอีแม่เฮ็ดเองนะ ยายวีเฮ็ดเองเนาะ เอาลง
กลัวเอาไปได้
อยู่กระเทิงคือแหละ เอาลงหลุม เออ
กูตัดอะ
เอา เอาลงนี่
เรามีแต่
เออไว้ซั่นแหละ
อาการมันก็ออกคือเก่าแล้วว่า
มันมีอ้อพอมีอันตองแล้วอืมทุกคนน้องเขาเฮ็ดกินยังบ่เป็นนะ มันก็จะปึกปึกในนิดนึง แม่เสื้อลายไหม พอพอ เฮ้ยมันไปเปื่อยเลย จุ่มลงไป เออ แต่แค่แบบนี้ให้มันนะนะ
มันก็กระเด็นออกแต่ว่า
มีกระเด็นอ๋อมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เทงกันกับน้องนั่นนะล่ะเออพ่อ
พอ
มันยังบ่เปื่อยซ้ำพอแล้ว
พอแล้ว
แบบมีกับน้องนี่คือตายทุกคนเทงกันเนี่ยห้อง
เชื่อ
ผู้นึงเป็น
แม่แป้งโน่เด้
เนี่ยแป้งโนเอาเซอร์เราเสิร์ฟมาแล้วมีแต่ล้างป่าหมอโพดเฮาล้างปลานิลเอาปลานิลมา เฮาสิล้างปลานิลเฮาสิสอนน้องเฮาเฮ็ดนะมื้อนี้ ล้างปลานิลแล้วก็น้ำมันเดือดเฮาก็จะเอาปลาลงเนาะ แล้วก็เฮาก็ต้มต้มจนปลามันเปื่อยปลามันเปื่อยแล้วเฮาก็จะเอามาใจนะเอาก้างมันออกนะ
เดี๋ยวเอาแต่เอาเอาเสื้อแต่กลางมันซีนมันกิน
<laughs> อันนี้อันนี้คือสูตรของน้องฮันนี่นะทุกคน อันเพิ่นบอกว่าเอาเสิร์ฟแต่กลางมันมาซั่นให้เพิ่นแล้วเนาะกินเนาะ ให้สิกินน้ำเพิ่น
ล้างข้างหม้อ
ปลานี่โตนึงเลยแปดสิบบาท
โลนึง
โลนึงเนาะ อันนี้คือเราไปซื้อมาตลาดกับฮันนี่นะ เดี๋ยวฮันนี่สิล้างแล้วฮันนี่ก็สิไปอันเซอร์มอเนาะ
ตัวโคตรง่ายเลย ไป
อุ๊บอุ๊บถ้าล้างปลาเขาแล้วนี่น้ำมันพดนี่เขาเอาปลาลงนี่เออ
ตัวนี้มันกิน
ลง ต้มไว้เนาะต้มไว้ประมาณทุและสิบห้านาทีเพื่อให้ปลามันเปื่อยนะทุกคน วันนี้เราสิมาอันต้มเซอร์อันตีนไก่กับก้อนเลือดเนาะ ฮันนี่นะเป็นคนเฮ็ดทุกคน
เป็นเซฟนะมัน
มื้อนี้เฮอฮันนี่เป็นเชฟหนึ่งมื้อเนาะเพราะน้องเพราะอันเพราะนางมีค่อยจะอันเข้าโคไปเลยนะมื้อนี้เฮอนางเอ็ด
แซ่บแน่นอน
อืม
เบิ่งจากสเต็ปการเอ็ด
โอ้ มาตอนมาตอนฮันนี่ตัดตีนไก่นะทุกคน วิธีของนางนะอันนี้นางตัดแบบนี้เนาะ ตีนไก่นี่ โอเค
มีดกะ มีดกะมีเฮาเนาะ เพิ่นสิเป็นสปอนเซอร์มีดเฮากะ อันนี้ได้เด้อ <laughs> ทักมาได้เด้อ
จักเป็นเอ็ดงานเลยเนาะเจมูเป็นสปอนเซอร์มีนะทุกคน <laughs> งึดนำ
มีด มีดมีค่อยเฮา
ว้าวปลาเฮาฮันนี่ล้างตีนไก่แล้วฮันนี่เซาตีนไก่แล้วเนาะต้มตีนไก่นะ
อืม เสิร์ฟมีหลายคน
นี่ ไม่ได้งบ
อืมไม่ได้งบ
งบประมาณนี้เนาะ
กินซ้ำนี้มีซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้
แม่บอกว่ากินซ้ำนี้เพราะว่าแม่กลับบ้านเด้
เราก็ปิดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไป หั่นเยื่อผักกันเลยซอยเยื่อผักกัน
สิไปอันซอยผักกินกับทาเนาะ อ่าทาแล้วก็ สิมาซอยอันผักทานี่ ข้าวปุ้นนี่ถ้ามีผักเสริมเอามาแต่ลาวนะ ยายวีเป็นคนเอามานะยายวีก็ตำ ตำตำเพื่อแม่
เริ่มหอม
ตำผักเทมผักผักโบ
โว้
โหหอม อู้เป็นตาย่านอดีตตัวกิวมี่
แสบตาแล้วนะ สด
อืม
เซิงมันโค้ง
ซอยบ่ เฮาสิเด็ดผักเสริม เห็นยายวีน้อยหนึ่งนะ แม่อย่าให้แล้วแม่
อืม
ให้ไปด้วย นั่งซอยไปซอยมาให้แม่ตำหอมกับกระเทียมใช่ไหม แซ่บตา
ซึ้งได้แม่
นี่ผักเสริมบ้านเฮา อยู่ไทยเอิ้นว่า มันนี่แม่นสะระแหน่เนาะ มันนี่แม่นแม่อีกอันไทยอีสานจักเขาเอิ้นว่าแนวใด จักผักอีหยังตอนนั้น อันพ่อฮักเขาเคยเว้าอยู่ ผักหยังเนาะ พ่อผักอีหยังก็เพาะพ่อเนกเว้าตอนนั้นนะพ่อ คล้ายๆอันไม้มิ้น แต่ว่ามัน อันคนไทยเขาจะว่าว่า เฮ้อมันแห้ง
มันมีแม้น
มันแห้งกว่ามี ภาคอีสานจะมีเนาะบางบ้านแต่ว่าเขาบ่บ่นิยมกินนะเขาบอกว่ากลิ่นมันแห้งกว่าอันใบสะระแหน่เนาะ
อืมแสบตาแห้งอะดิ
ซอยใช่ไหม
แสบตา
พอแล้วแม่ บ่ครับ
อืมไม่ไหวแล้วนะ
อันนี้สิให้แล้วแม่ หากการเศร้าเป็นไข้นะ แต่เสียงก็ยัง กำลังกำลังสิหายดีเนาะกำลังสิเศร้า
พอแล้วแม่
อาหารสิให้อีกแล้วแม่ ผักอีหยังนะคนนี้เขาตอนนั้นจื้อบ่ได้ ผักไม้มิ้นบ่ จักผัก
กะหล่ำนะคือกะหล่ำ
เอากะสิขูดแบบนี้นะให้มันเป็นเส้นน้อยๆแต่ว่าผักนี่เฮาผักเสริมนี่ค่ะ เฮาก็สิเด็ดนี่ทุกคน จากที่แบบมันเป็นแบบนี้เฮาก็เด็ดให้มันเป็น อันนี้มันก็สิทิ่มหรือว่าเฮาสามารถเอาไปปลูกต่ออีกก็ได้นะแต่สาวผู้ไทยเคยปลูกแล้วมันมีเป็น แบบคล้ายๆดินมันมีคือบ้านเฮาอ่ะดินมันเข้มนะปลูกแล้วก็มันตายลงย่อลง สองสาม
นี่เยื่อจากเฮากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาสิมาอันแกะเลย
แกะปลาเนาะ
แกะปลา แกะปลาต่อนะแม่เฮาเสิร์ฟปลาให้มาให้แกะค่ะทุกคน
นี่ เอาเอานี่เนาะ
เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อ
นี่ปลานิล ตัวใหญ่เลยอ๋อ
นี่
นี่
ปลานิลเฮาเนาะ
ตัวใหญ่เลย
โตนี่ฮะโลนึงนะ มันสักกระสามนะ เอาออกแกะซะนี่ แกะใส่กระสามตัวนี้ นี่แกะใส่กระสาม แป๊บนึง
แกะใส่กระตุก ร้อนๆเลย
แกะใส่นี้ก็ได้เนาะ
บริเซอร์บริเซอร์
ของโปรดเลยนะ เวลาแม่ให้แกะปลานี่คือชอบ พอเล็มเดี๋ยวพากันเล็ม อืมเนื้อปลาคือซีอัน คุณเนาะนะขอบคุณเนาะ เอสแซ่บๆเลยแม่ แมวเอ็ดแบบนี้อยู่แล้ว
ง่ายง่ายเอา
มื้อนี้น้องนะเป็นคนเฮ็ดทุกคน เฮ็ดซอยแม่เนี่ยเนาะเฮาก็เฮ็ดอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวให้น้องโซซิมือซอยผักเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หลายอย่างเลยเนาะ
เออฮอนฮอนฮอน บริเซอร์เอาถุงมือเนาะ
แม่ล้างน้ำเฮาเป็นคนเล่มปลา <laughs> แม่ซอย ซอยกินเออ
แม่คือเหมียวโคกมา
เอาโคกมาแล้วแม่สิตำให้ ทุกคนว่าเฮาสองคนพี่น้องคือกันบ่ <laughs> ไปคนละทางเนาะ น้องจะหุ่นหุ่นดีกว่าเอ้ยเนาะ
ฝากที่จะโคสุดกัน
แต่ถ้าไปทางใดเฮาใส่แมสนะ เวลาใส่ผ้าปิดปากเนาะ หรือว่าใส่แมสสองคนน่ะ เขาจะมักท้วงว่าฝาแฝด เขามักว่าว่าแฝดก็ไปหลายที่นะที่เขาท้วงว่าฝาแฝด ตอนถ้าไปอัน <coughs> เฮ็ดบัตรสีชมพูเขาก็ท้วงเนาะว่า อันนี้แฝดเหรอคะ แต่ที่จริงคือ <laughs> บ่แม่นเนาะ เพราะว่าเฮาเวลาเฮาใส่แมสน่ะ จะปกจะเห็นแต่เคสนี้ใช่ไหม คือกัน คือกันแฮง ตอนนี้คุณแม่จะตำแล้ว อืม โนโน เอาแม่ ความหนึ่ง โค ฮะ เอาไปโคกัน โคกันเลยเนาะ สายเล่มต้องยกให้เฮา เอ้ย ติดตา จะเอียงเข้าตา เล่มเลย
หมดแล้ว
เล่มมันนี่กัน
มันเลย
เนี่ย แม่ตำแล้วเอาไปโคแล้วนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวก็ขอกินก็แป๊บนึง อันนี้โหห้า ไปเจนว่ะ โหผ้าเนาะบ้านผู้ไทยเจนว่ะโหห้า จะเพิ่นไปหิวมาจะใส่
หิวข้าวเออ
<laughs> นี่อันนี้มันจะใส่กะทิมัน เนี่ยใส่กะทิแล้วขั้นตอนต่อไปคือ เอาซิมาโคนนางข้าวปุ้นนี่นะ อันนี้จะมีอันปลา กระเทียม พริกเนาะอยู่ในนี้ แมวกับซิโคโคด้วยไฟอ่อนๆนะทุกคนเพื่อจะอันให้มันแดงๆแฮมๆแล้วเราก็ตั้งมาอันเทลงในอันนี้ ในหม้อข้าวปุ้นของเราเนาะนี่น้ำมันตอนนี้จะเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งแม่เฮาโคเนาะโอ้ไฟอ่อนๆนะถ้าไฟแห้งอ่ะมันสิไหม้มันจะได้ขิวมาโถนี่เราจะไปคุยกินกับกะปิได้เนาะ
อืม
แซ่บๆ
ทำเจ็บ
นี่ผักของเราก็ล้างแล้วแล้วนะสามน้ำนะเราล้างซะไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งต่อยแม่เฮ็ดต่อเนาะ
หม้อโหหม้อนี่ฮะนะ
มื้อนี้เจ้าคือโคใส่กันกับปลาเลย
อืมโคสกันกับปลา เป็นเป็นน้ำเป็นน้ำซีไข่ปู
ฮะ
เป็นน้ำมันซีไข่ปู
ปกติน้ำมันจะสี
น้ำมันจะแดง
แดงๆเนาะแต่มื้อนี้แม่เฮาโคใส่กันกับปลา
นี่น้ำมันสีไข่ปู
สีไข่ปู สีเหลืองๆทองๆนี่เนาะ
แม่น
นี่นะ คนเฮ็ด
บ่ค่ะ
ยายวี
น้ำสีไข่ปู
<laughs> ยายวีก็ฮ้อนๆนะ
เด้ สีสันมันคือสีไข่ปู
สีแดงๆเนาะ
อืม
โอเคน้องเขากำลังต้มก็เลิศ <laughs> อืมแม่น่ากินแห้ง
ลองชิมกันเด้อ
นี่ทุกคน ข้าวปุ้นของเรากันแล้วแล้วนะเราสิมาตักกินกันเลยเนาะ เสิร์ฟผัก
อุ้ย
อันนี้คือผักเนาะสาวผู้ไทยเป็นคนที่มักกินผักนะ เราสิเสิร์ฟผักหลายๆ เป็นข้าวปุ้น แต่เส้นจะมีมากคนเลยนะ เส้นจะใส่นี่ อืมเอาบ่ ถ้าน้องเสิร์ฟหลายไหม
แม่ได้เอาเอง
อ่ะ
มาม่าโทรเองน้องนะ
ตักให้เราก่อน เอาถ้วยตัวนั้น ถ้วยใหญ่นี่ ฮันนี่กินหลายนะทุกคนฮันนี่ใช้ถ้วยตัวนี้ อืม พอไหมคะ ลูกถ้วยฮันนี่ พ่อของเรา อืมนี่ทุกคน
โอ้โหื
อ ม เป็นตาแซ่บแห้ง
แซ่บคือคนเอ็ดคนหาเลย
น้ำลายไปไหม
พอดี อืม
ว้าว อันนี้เป็นคนขายนะมื้อนี้นะถ้วยละจักบาท
ถ้วยละยี่สิบบาทเนาะ
โอ้ถ้วยละยี่สิบบาททุกคนนี่ฟ้าวมากินเด้อ เพราะว่าทั้งแซ่บและก็คุ้มพร้อมเนาะแซ่บแฮง
มาของน้อง
มื้อนี้กินสองคนนะเพราะว่าแม่เฮ็ดแล้วแล้วเราบ่กินเอาเด้อทุกคนแล้วสักกะปิเฮามาโซ่เด้อ
นี่อยู่นี่
กะปิ
ปีสิเบิดแล้ว
กะปิ
กินกันเลย
ซ้ายกับขวากินนำกันทุกคนแม่เบิ่งซ้ายกับเบิ่งขวา
อืม
อืม
ตัดกะปิ
ไปนั่งทางนี้เป่งนะทุกคนเพราะว่าซ้ายกับขวามันสิเด้อกันระวังตกเลยอืมกะปิตำมะโท
เผ็ดคักเลย
เป็นคนที่มากินเยอะมาก
เฮ้ยจะไปซื้อเหรียญหยุดยุง
ก็เลิศอืมใช่อ่ะเราบอกกล้ากัดมักเผ็ดนะว่าย่านเผ็ดแม่มากินน้ำกันเด้อทุกคนแม่จะบ่กินบ่อืมเสียงเล็กน้อยเสียงลูกอุ้ย
แซ่บโพด
แซ่บแห้งนะ เสียงเฮา <laughs> เสียงเฮายังบ่ดีบัดดีบัดนะ คำใหญ่ๆ คุยกะปิ มาทุกคน มาทางนี้ คลิปของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยกับน้องแน่เด้อ บ๊ายบาย คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้นะ